ตะเพียนเนี่ย นี่ตะเพียนเนี่ย เห็นไหม โดนนะตาย คนก็ใหญ่ นี่ตะเพียน ตัวนู้นใหญ่กว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปยัง นี่นี่นี่ เห็นครับนี่ โดนนะ นี่ตะเพียนใหญ่ ตะเพียนใหญ่ นี่ ไซส์ ไซส์ สองตัวเลยตะเพียน เจอแล้วเจอแล้ว โดนนะ โดนโดนโดน โดน หนีไปไหน เรียบร้อย ไซส์ไซส์ มีกอง หนีไปไหนเหรอ เป็นกองครับผม มันจัดมันจัด นี่หน่อยกระสอบนะเพิ่งจะถ่ายคลิป ตัวนี้ ตัวนี้นกกระต่ายนะ เห็นครับเนี่ย เห็นครับเนี่ย นกกระต่ายละ ดินไปไหนเลย ดูนอนเฉย นอกจะตายแล้วปะ สวยครับ นอกนอนนิ่งไง สองสองไหม โดนตัวเดียว โอ้โหอยู่ข้างบนก็มี นึกว่าจะซ้อนสอง ไม่ซ้อนสองให้ เดี๋ยว ชมเต้นต่อไป เนี่ยนกก็เสือกกระสุนแล้ว เห็นไหม เนี่ยนกก็ตายอยู่แล้ว นกนกก็ตายอยู่แล้ว พากิ่งไม้ เชือกพากิ่งไม้นะ <laughs> กับหน้าแหกนะ กับหน้าแหกไม่โดนดู ลืมอุบัติเหตุนะแบบนี้อย่าหาทำนะครับ กับตาแตกได้นะ พาดกิ่งไม้นะ เกือบไปแล้วเห็นไหม อย่าหาทำนะครับผม นี่ตะเพียน นี่นี่ตกนอนตาย นี่นอนตายเลย นี่นอนตายเลย ไอ้ตกตายละ นอกตายละไม่ต้องยิงเลย นี่ครับไม่ต้องยิงเลย นอกมากจัดตายละ แทบจะไม่ต้องยิงเลย นอนตาย นอนตายมาแล้วป่า ปลามันตายนะ นอนตายหมดเลย ไม่ไหวแล้วนอกจัด น้ำมากจัดตายอะ ตายหรือเปล่า ดูดิ จับเอาได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นอนตายเกลื่อน ปลา ชมแต้มต่อไป เห็นไหมครับลอยอยู่นานี่นะ ลอยปากมับมับมับเลยนะ เห็นไหม เรียบร้อย ยิงบนถนนนะ ดูดิ ยิงไม่ยิงยิงบนถนนนะบา ง่ายไม่ง่ายอะ รอบบนถนนเลย ลอยตัว รออยู่ ทุกคน มานี่มานี่ มามา มานี่มานี่ หวานเจี๊ยบ ชมแต้มต่อไป จับเอาเลยครับ จับเอาเลยนะ จับเอาเลย นี่จับเอาเลย ไม่ต้องยิงครับ ดู มันต้องยิงนะน็อกขนาดไหนอะ จับเอาเลยนะ ว้าวเยอะจัดครับ หวานเจี๊ยบปลาน็อคน้ำเช้านี้ เพียบครับผม บนทางนี่ไม่ใช่น้อย จับเอาเลย นี่นกตายเนี่ย นี่ ตายอยู่นะ เห็นไหมครับ จับเอาเลย จับเอาเลยนะ ต้องยิงจับเอาเลย น็อกอะ น็อกเยอะไม่เยอะจับเอาเลยนะ จับเอาเลย ดู จับเอาเลยครับผม จะกลับแล้วปลาเยอะ นี่ วันนี้วันนี้
แล้วถ้าแดดอย่างนี้ลอยทั้งวันเลยเหรอ
หืม
ถ้าแดดนี่ลอยทั้งวันเลย
โอ้โห ยิงเลยเยอะแยะจัดพี่เอ้ย ขึ้นมาถนนเนี่ยดาดหมดเลย ปลา จะป่าออกไปยังไงวะเนี่ย ท้อตอนออกจริงๆมานะ ข้างกกไม้นะ ข้างกกไม้ฮะ มิบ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  มามาออกมานี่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 อย่าพันเสา ออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ สวย ใส่นี้ทั้งนั้น มีศก ท่านี้เยอะ ลอยนะ น็อกเลย น็อกเลย น็อก เข้าหัว น็อกคาที่ น็อกครับผม ส วย ปลาปลา โดน เอาปลาก่อน ลูกเอาได้ป่ะลูกเอาปลาไปก่อน ลูกได้เอายากอะ นี่ ไซส์ เต็มถุงแล้วหนึ่งถุง จำจานต่อไปอิสกอิสกอิสก ลอยข้างกกไม้ ลอยข้างกกไม้ เห็นไหม ลงไปแล้วลงไปแล้ว ต้องโผล่ตามนี้ มันต้องโผล่ต้องโผล่ ต้องโผล่มันจะตายแล้ว ปลา ข้างกกไม้ โดนครับ โดนโดนโดน มานี่มานี่ มานี่ มานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่ จะไปไหน อย่าดื้อดิอย่าดื้อ ยิงแถวนี้ไม่ต้องไปไหนเลย ไซส์ ปืนเปียกน้ำจะเป็นไรไหมเนี่ย ไซส์สวยๆอะ นี่ ดูแต้มต่อไปเด้อ สี่ห้าตัว ยิงให้ดู สี่ห้าตัว ซ้อนสองไหม ซ้อนสองไหม ไม่ซ้อนสองนะ จะซ้อนสองไม่ซ้อนสองให้ แม่ กี่มาสองไม่ซ้อนให้ด้วย โดน โดนสกนอกน้ำ จริงมันมาก ชมเต็มต่อไปครับ มันเจ็บ นี่อยู่นี่ เห็นตัวไหม โดน เอามาดิมานี่ มานี่มานี่ มานี่ มานี่ สวย สวย ปลาน็อกน้ำเต็มไปหมด คนก็เยอะ ท่าล้อท่าล้อ มาแล้วมาแล้ว ยี่สกยี่สก ยี่สกเห็นไหม มิบมิบอยู่นะ โดน มามามา อันนี้น็อก น็อกคาที่ น็อกคาที่ชมเต็มต่อไปฮะ นี่ไง ดูนะครับน็อกไม่น็อกดู ขึ้นมาแบบนี้เลย ดูนะ นี่ เรียบร้อย ไม่ต้องยิงกันเลย นี่ ปลาไม่มีแผลนะ จับอะไรเลยฮะ นอนตายก็เยอะ เพียบเลย ปลานอนตายแล้ว ไม่ไหวตายหมดปลานู่นนู่นจะตายแล้ว โอ้โห แทงหัวจะตายแล้ว
น้องนี่หมดแล้วจะไปยิงน้องไหนนั่นมาเหอะ ตอนนี้น่าจะเบาแล้ว
ยี่สกนะ ลอยหัว วันนี้วันนี้ เข้ากกไม้นะแล้วลง ลงไปเอา เข้ากกไม้ ปลาเหมือนจะเน่า จะกลับแล้ว ลงไปเอาดีกว่า ไม่ได้ปักลูกดอกเกี่ยว ใส่ ใส่ไปได้อะ ถึงก็ต้องลงนะตอนนี้ ลงก็ไม่ได้มัน ไปครับผม กลับดีกว่า ชมผลงานรวมกัน นี่ดูร้อย ร้อยอย่างนี้เลยนะ พา ง่ายๆตายที่ตื้นอย่างนั้นป่ะ หวานเจี๊ยบ ไปครับกลับ เราดูผลงานรวมกันครับผม เช้านี้ก็ มันมากครับผมกับปลาน็อกของท่าล้อนะ ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ ไปแล้วครับนะเจอคลิปหน้าครับผม